การละนานเล่าขานเด็กชาย เกิดมามีร่างกายผุพอง แต่จิตใจดังทองเรืองรอง ใช้สมองคิดแต่สิ่งดีท้าวแสนปมเขาเป็นคนดี เขามีแววฉลาดเกินใครท้าวแสนปมเขามีน้ำใจ พวกเราจำไว้เป็นแนวทางทำตามอย่างคนดีท้าวแสนปม
แสนปมพาพระธิดาและพระโอรสมาอาศัยที่กระท่อมชายป่า แต่เพราะความไม่คุ้นเคยในวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน ทำให้พระธิดาเกิดความไม่พอใจ แสนปมจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้พระธิดาและพระโอรสได้อยู่อย่างสุขสบายที่สุด
โอ้ย ฉันน่าเบื่อจริงๆเบื่อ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 
พระธิดาโวยวายอะไรกันเนี่ยเสียงดังจัง
กินแต่หัวเผือกหัวมันจะน่าจะเป็นเผือกเป็นมันอยู่แล้วเราอยากกินหูฉลามกุ้งแม่น้ำหมูหันบ้างของบ้านๆแบบนี้น่ะเราไม่อยากกินหรอกโอ้ยเบื่อเหลือเกิน
แต่นี่เราอยู่ในป่าจะไปหาหมูหันได้ที่ไหนล่ะพะยาค่ะเสด็จแม่
แม่ไม่รู้หรอกนะรู้แต่แม่อยากกินอาหารดีๆกว่านี้
ได้พะยะค่ะพระธิดา เดี๋ยวหม่อมฉันจะไปหาอาหารดีๆมาให้พระธิดาเสวยก็ได้พะยะค่ะอดใจรออีกนิดนึง
เฮ้ยเห็นแล้วกลุ้มเอาแต่ใจตัวเองจริงๆผ่าเนี่ย
ขอโทษนะนะแสนปมที่เสด็จแม่เอาแต่ใจตัวเองไปหน่อยอะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอก หม่อมฉันเข้าใจดีพระโอรส พระธิดาน่ะเคยอยู่แต่ในวังคงจะไม่ชินกับชีวิตที่ยากลำบากแบบนี้นะสิใช่ไหม
อยู่แบบนี้ก็สนุกดีออกนะ
ถ้าพระธิดาคิดอย่างพระโอรสสักนิดนึงก็คงจะดีหรอกเดี๋ยวเราไปตกปลากันให้เยอะๆนะให้พระธิดาเสวย
ดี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 
<laughs> มาตามอะไรพระโอรส
รอด้วย
หารู้ไหมว่าทุกอย่างอยู่ในสายตาของข้าหมดแล้ว
น่าเบื่อจริงๆเลย โอ้ย อยู่ป่าทำไมมันน่าเบื่ออย่างนี้นะจะไปช้อปปิ้งก็ไม่ได้ละครก็ไม่มีให้ดูนางสนมก็ไม่มีให้เมาโอ๊ย โอ๊ยเบื่อเบื่อเบื่อจริงๆเลยทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้นะเบื่อเหลือเกินเบื่อโอ๊ยนี่แน่ เบื่อ ฮะ นั่นใครอะที่ในพุ่มไม้นั่นน่ะ
เออเฮ้ยหม่อมฉันเองพะยะค่ะ
เจ้าชายไกรสิงห์ท่านมาที่นี่เหรอเนี่ย
แปลกใจที่เจอหม่อมฉันใช่ไหมล่ะพะยะค่ะ
อี ท่านน่ะเหยียบอึถุงทองอยู่ตั้งหากละ
ฮะ เหยียบทองอยู่เหรอ
เหม็นด้วย
ฮะเย้ยเจ้าถุงทอง โอ้โหเหม็นแยะแยะ โอ้ย
นี่ท่านมาหาเราถึงที่นี่ท่านมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าน่ะรีบบอกมา
อ๋อก็คืออย่างนี้คือเปล่าหรอกพะยะค่ะแต่ที่มาเนี่ยเพราะหัวใจมันเรียกร้องต่างหาก
นี่ ถ้าท่านมาแค่ปล่อยมุกจีบเราท่านกลับไปเถอะนะเราไม่ชอบเข้าใจไหม
เปล่านะพะยะค่ะจริงๆแล้วที่หม่อมฉันเดินทางมาที่เนี่ยมีเรื่องสำคัญมาบอกต่างหากเล่า
มีเรื่องสำคัญเลขท้าย3ตัวงวดนี้เหรอ
น่าจะออกเลขเบิ้ลอีกนะเอ้ยไม่ใช่แหมที่บอกว่ามีเรื่องสำคัญเพราะว่าหม่อมฉันจะเชิญพระธิดาไปอยู่กับหม่อมฉันต่างหากเล่าพะยะค่ะ
อะไรนะ ท่านจะให้เราไปอยู่กับท่านอย่างนั้นเหรอ
อืม
เหนื่อยหรือยังนะแสนปม เหนื่อยไหมฮะ
อ๋อ ก็ เหนื่อยแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะพระโอรส
แสนปมนิดหน่อยแต่หม่อมฉันสิทั้งเหนื่อยทั้งหิวเลยพยาอัพแอ
งั้นเราพักกินปลาเผากันก่อนดีไหมกำลังร้อนๆเลยนะ
โอ้
หอมด้วย
สุดยอดอย่างนั้นหม่อมฉันขอตัวใหญ่ๆเลยนะพยาอัพแอ
ได้เลยพี่ตุ๊กติ๊ก
ส่งมาเลย รออัพ มันวาย วายสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้โหพี่ตุ๊กติ๊ก
โอ้ย
กินปลามีความสุขถึงขนาดต้องร้องจากออกมาเลยเหรอ
นั่นน่ะดิ
จะบ้าเหรอไม่ได้มีความสุขไอ้นี่สุขแล้วปากฉันสุขต่างหากเล่า
ฮะ โอ้โถเอ้ยพี่ตุ๊กติ๊กพี่ก็ไม่น่าตะกะเลยนี่เอาน้ำนี่ไปดับร้อนก่อนแล้วเข้า
เนี่ย เนาะ โอ้ย ส่งมาส่งมาส่งมา
เดี๋ยวก็ลิ้นสุกหมดหรอก
ไม่ดูเลย
เขายังชั่วหน่อย
เออพระโอรสหม่อมฉันว่าท่านเอาปลาตัวใหญ่ๆพวกนี้ไปถวายพระธิดาก่อนจะดีไหมพะยะค่ะ
ก็ดีเหมือนกันเสด็จแม่จะได้ไม่หิวงั้นนะแสนปมรอก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมาช่วยนะ
ได้เลยพะยะค่ะพี่ตุ๊กติ๊กพี่ช่วยไปเป็นเพื่อนพระโอรสหน่อยสิแล้วเข้า
โอ้ไม่มีปัญหาพี่จะได้ไปตามเจ้าถุงทองมาช่วยขนปลาพวกนี้ด้วยรีบไปกันดีกว่านะพะยะอัพแอ
ไป